นะครับวันนี้เราจะ บอกชื่อเล่นของไงครับข้างบนคือภาษาอังกฤษข้างล่างคือภาษาไทยครับ
ภาพกับหัว
สวัสดีค่ะหนูชื่อว่าเพนกวินนะคะ วันนี้เราจะมาตอบคำถาม วันนี้เราจะทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นะคะก็คืออันนี้เป็นงานของหนู เกี่ยวกับ Thailand Only
แล้วดูรูปภาพหนูก่อนหนูถือยังไง มีอะไรมั่งในรูปบอกครูสิ
พระอาทิตย์อาบน้ำ
มันเป็นเกี่ยวกับอะไร
เกี่ยวกับ Thailand Only
มันเป็นรูปเกี่ยวกับอะไร
เป็นรูปเกี่ยวกับสงกรานต์ Thailand Only
อ่ะ เป็นประเพณีอะไร
ประเพณีสงกรานต์
เขาเล่นเขาทำอะไรกัน
เขาฉีดน้ำใส่กัน
หนูวาดอะไรเพิ่มมาไหนบอกครู
หรือว่าพระอาทิตย์อาบน้ำ
ส่งรูปให้ครูดูสิ พระอาทิตย์สีอะไร
พระอาทิตย์มีหลายสีเลยรู้
เราสะกดชื่อเพนกวินให้ครูฟัง
P E N E U U แล้วก็ I N บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
และนี่ก็คือรูปภาพเห็นไหมครับ
งานของน้องกัปตันชื่ออะไรครับ
ลูลิปุปปี้
เป็นเรื่องราวอะไรครับ
มาจาก สายลุงสวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับน้องวันนี่อีกแล้วนะคะวันนี้เราจะมาทำกิจกรรมสร้างสรรค์ฟองสบู่กัน วันนี้เรามีอุปกรณ์แกนกระดาษทิชชู่แล้วก็กาสีนะคะ ขั้นแรก เราเอา แกนกระดาษทิชชู่มาจุดสีก่อนนะคะ แล้วก็เอามาแปะแปะกระดาษนะคะ นี่นะคะ บ๊ายบายค่ะ กินอาหารที่มีประโยชน์ เชื่อฟังพ่อแม่ครูบาอาจารย์ มีน้ำใจให้คนรอบข้าง พูดจาอ่อนหวานขยันเล่าเรียน น้องฟองสบู่หลากสีครับ
อ๋อน้องฟองสบู่หลากสีอ่ะแล้วหลากสีแล้วมันมีกี่สีครับลูก
มี สีเหลือง มีสีน้ำเงิน มีสีเขียวครับ
อ๋อ มีหลากสีเลยเนาะ
วันนี้น้องไม้จะมาทำงานศิลปะครับ และนี่ก็คือผลงานของน้องไม้ครับ
ผลงานของไม้มีชื่อว่าอะไรคะ
นางผึ้ง
ของชนนลูกอะไรลูก ลิงกันทำอะไรอยู่
ลิงกำลังจะกินกล้วย
ลิงกล้วย กล้วยน้อยอะไร
กล้วย
แสนอะไร
แสนอร่อย
ของใคร
ของน้องธนน
โอ้ลิงถือกล้วยเต็มเลย ลิงชอบกินอะไรลูก
ชอบกินกล้วยครับ
อ๋อชอบกินกล้วย ลิง
กล้วยน้อยแสนอร่อย
กล้วยน้อยแสนอร่อย เป็นกล้วยหอมหรือกล้วยน้ำว้าครับ
กล้วยหอม
กล้วยหอมแสนอร่อยของน้องอะไร
ของน้องธนน
น้องชนนชอบกินกล้วยไหมครับ
ชอบกิน
งั้นน้องชนนก็เป็นลิงสิ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายภูมิชัยกิจกิตติคุณครับ ชื่อเล่นชื่อโค้ชครับ วันนี้จะนำเสนอกล้วยครับ กล้วยผมชื่อว่า กล้วยไม่เบอะบะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย ผลงาน
เอ๊ะ
ดีจะไม่ลืมแปรงฟันก่อนนอน
น้องนายทำอะไรครับ
เด็กดีจะไม่ลืมไหว้พระก่อนนอน
อ๋อน้องนายทำ banana ภาษาไทยเรียกว่าอะไรครับลูก
ภาษาไทยเรียกว่ากล้วย
อ๋อ กล้วยมีสีอะไรครับลูก
กล้วยสี เหลือง
อ๋อแล้วใบกล้วยเป็นสีอะไรครับ
ใบกล้วยเป็นสีเขียวครับ
ใบกล้วยมีประโยชน์ยังไงลูกใบกล้วยเอาไว้ใช้ทำอะไร
ตื่นแต่เช้าอาบน้ำแปรงฟัน
อาทิตย์ที่แล้วน้องนายเอาใบกล้วยไปทำอะไรนะ
กินอาหารที่มีประโยชน์
อ๋อ
เชื่อฟังพ่อแม่ครูบาอาจารย์
ค่ะเก่งมากค่ะ
มีน้ำใจให้คนรอบข้าง พูดจาอ่อนหวาน ขยันเล่าเรียน ประหยัดอดออมใช้อย่างรู้ค่า
รีดก่อนครับลูกรีดก่อน
ออกกำลังกายบ้างไม่เล่นแต่เกม ทำการบ้านเข้านอนแต่หัวค่ำ เด็กดีจะไม่ลืมแปรงฟันก่อนนอน เด็กดีจะไม่ลืมไหว้พระก่อนนอน
อ่ะชู banana ให้ดูซิ
นี่ก็คือกล้วยหอมของน้องไนท์ครับยำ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 
ตึงตึงตึง
เชื่อฟังพ่อแม่ครูบาอาจารย์ มีน้ำใจให้คนรอบข้าง พูดจาอ่อนหวาน ขยันเล่าเรียน ประหยัดอดออมใช้อย่างรู้ค่า ออกกำลังกายบ้างไม่เล่นแต่เกม ทำการบ้านเข้านอนแต่หัวค่ำเด็กดีจะไม่ลืมแปรงฟันก่อนนอน เด็กดีจะไม่ลืมไหว้พระก่อนนอน
Kids Channel.
ตื่นแต่เช้าอาบน้ำแปรงฟัน กินอาหารที่มีประโยชน์ เชื่อฟังพ่อแม่ครูบาอาจารย์ มีน้ำใจให้คนรอบข้าง พูดจาอ่อนหวาน ขยันเล่าเรียน ประหยัดอดออมใช้อย่างรู้ค่า ออกกำลังกายบ้างไม่เล่นแต่เกม ทำการบ้านเข้านอนแต่หัวค่ำ เด็กดีจะไม่ลืมแปรงฟันก่อนนอน เด็กดีจะไม่ลืมไหว้พระก่อนนอน
Kids Channel.
ตื่นแต่เช้าอาบน้ำแปรงฟัน กินอาหารที่มีประโยชน์ เชื่อฟังพ่อแม่ครูบาอาจารย์ มีน้ำใจให้คนรอบข้าง พูดจาอ่อนหวาน ขยันเล่าเรียน ประหยัดอดออมใช้อย่างรู้ค่า ออกกำลังกายบ้างไม่เล่นแต่เกม ทำการบ้านเข้านอนแต่หัวค่ำ เด็กดีจะไม่ลืมแปรงฟันก่อนนอน เด็กดีจะไม่ลืมไหว้พระก่อนนอน
Kids Channel.
ตื่นแต่เช้าอาบน้ำแปรงฟัน กินอาหารที่มีประโยชน์ เชื่อฟังพ่อแม่ครูบาอาจารย์ มีน้ำใจให้คนรอบข้าง พูดจาอ่อนหวาน ขยันเล่าเรียน ประหยัดอดออมใช้อย่างรู้ค่า ออกกำลังกายบ้างไม่เล่นแต่เกม ทำการบ้านเข้านอนแต่หัว ค่ำเด็กดีจะไม่ลืมแปรงฟันก่อนนอน เด็กดีจะไม่ลืมไหว้พระก่อนนอน ตื่นแต่เช้าอาบน้ำแปรงฟัน กินอาหารที่มีประโยชน์ เชื่อฟังพ่อแม่ครูบาอาจารย์ มีน้ำใจให้คนรอบข้าง พูดจาอ่อนหวาน ขยันเล่าเรียน ประหยัดอดออมใช้อย่างรู้ค่า ออกกำลังกายบ้างไม่เล่นแต่เกม ทำการบ้านเข้านอน ตื่นแต่เช้าอาบน้ำแปรงฟัน กินอาหารที่มี